ความกลัวไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้หนี แต่ถูกสร้างมาเพื่อให้รู้ว่าสิ่งนั้นสำคัญ สมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาทำงานทันที ไม่ใช่แค่ตอนเจออันตรายถึงชีวิต แต่ทำงานตอนที่เรากำลังจะพูดในที่สาธารณะ หรือตอนที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำ เพราะสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตเราได้ ความกลัวจึงไม่ใช่สัญญาณให้ถอย แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม ที่ไหนมีความกลัว ที่นั่นมีโอกาสให้เติบโตซ่อนอยู่เสมอ ความกลัวที่จะล้มเหลว บอกว่าเราแคร์ความสำเร็จนั้นมาก ความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ บอกว่าความสัมพันธ์นั้นมีความหมาย เข็มทิศไม่ได้ชี้ไปที่อันตราย แต่ชี้ไปที่ขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตเรา ชอบเรื่องราวนี้กดติดตามไว้รอดูต่อไป